มาหรือเปล่าล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาไม้เอาไม้ให้คุณกิ๊กด้วย เอ๊ะ เออเออเธอเอาอีกคุณกิ๊กครับ บอกว่าจะมาแล้วนะฮะเอาอยู่ไหนครับ
เอาละครับ
มาไหมฮะ มาไหม ไม่มาครับ คุณกิ๊กครับ
หนึ่ง
ไม่มานับ ไม่มานับ อ่ามอบให้น้องอิ๋มครับเป็นที่ระลึกนะครับ จากพี่กิ๊กครับสุดเรื่องดังนะครับนี่ไม่มามาเองเอาก็ยืนอยู่ตรงนั้นก็ไม่เห็นบอกมา เออครับนี่ครับรางวัลเล็กๆน้อยๆจากอุดรธานีไรเดอร์ครับ จากเธอผู้อ่า ปลื้มนะปลื้มพี่กิ๊กตั้งแต่นะเห็นนะไม่ใช่ไปอย่างอื่นนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชอบว่าพี่กิ๊กหล่อเหมือนผมนะครับ เอาคุณกิ๊กครับกล่าวอะไรกับพี่น้องชาวบ้านถ่อนและเจ้าภาพด้วยนะครับ อยากร้องเพลงด้วยเหรอ
โอ้ อ่าครับผม โอเคครับในในนามตัวแทนอุดรธานีไรเดอร์คลับนะครับก็ขอขอบคุณพี่แอดและครอบครัวนะครับที่ได้เชิญทางชมรมของเรานะครับมาร่วมกิจกรรมร่วมทำบุญนะฮะเพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับคุณพ่อคำปุย
อ่าครับปุยครับครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็ร่วมงาน Happy Birthday ให้น้องโฟกนะครับสองงานในงานเดียวกันทางชมรมอุดรธานีไรเดอร์คลับก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับส่วนพี่แอดเนี่ยก็เป็นสมาชิกในชมรมผมก็เลยถือโอกาสนี้เรียกร้องนะครับพี่แอดนะฮะ
ครับ
ว่างๆก็กรุณามาขับรถด้วยนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าจะ
ครับครับรับปากครับ
หายหน้าหายตาไปนานแล้วนะครับผม
เอาโอเคครับรับปากครับพี่กิ๊กรับปากรับปากไปแน่นอนไปหน้า
ถึงถึงถึงเวลาโอเคครับไม่มีอะไรมากครับแล้วก็อีกประมาณสักสิบนาทีนะทางพวกผมก็จะขออนุญาตขอตัวนะฮะกับอุดรธานีนะครับผมก็ ก็ต้องค่อยๆพานกลับนะครับพวกเราก็ไม่ได้ดื่มกันเยอะนะครับผมก็ไม่ได้ดื่มนะครับ <laughs> ตัวนี้ปกติผมไม่ดื่มอยู่แล้วโอเคยังไงก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้มาร่วมงานรู้สึกได้การต้อนรับที่อบอุ่นนะครับผมหวังว่าในโอกาสหน้าถ้าพวกเราได้เจอกันอีกพี่พี่แอดจัดงานอีกก็ถ้าพี่แอดเชิญพวกเราพวกเราก็จะมาสร้างสีสันให้กับพวกเราอีกนะครับผมยังไงขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณกิ๊กครับผมดังๆครับนี่คือประธานอุดรธานีไรเดอร์คลับนะครับ
ขอบคุณครับ
นี่คือชุดที่มาขับรถนำขบวนประเพณีบุญบั้งไฟของหลวงปู่ใหญ่บ้านเรานะครับปีนี้ถ้าไม่มีอะไรคาดเคลื่อนไม่มีงานก็ผมก็จะผ่านท่านเลขาคนเก่งคนนี้แหละครับเก่งทุกอย่างนะครับบ้าพลังด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับเอาร้องเพลงนี้